รวม 3 แอปเงินกู้ออนไลน์ถูกกฎหมาย สมัครง่ายรู้ผลเร็วครับ ใช้มือถือเพียงเครื่องเดียว ก็สามารถสมัครสินเชื่อพร้อมรับวงเงินกู้ออกมาได้เลยนะครับ ไม่ต้องเดินทางไปสาขาให้ยุ่งวุ่นวายเลยนะ จะมีแอปอะไรบ้างครับ และแต่ละแอปเนี่ยมีจุดเด่นยังไง สมัครยังไง เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวให้ฟังนะครับ สวัสดีครับ ผมวิน Guru Living นะครับ ในภาวะการเศรษฐกิจแบบนี้นะครับ เรื่องสภาพคล่องนะครับ เรื่องเงินสำรองเผื่อฉุกเฉินเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยใช่ไหมครับ วันนี้ครับเราไม่รู้ว่ารายได้เราจะหายตอนไหนครับ หรือวันนี้ครับบางทีมันอยู่ดีๆ ก็เกิดรายจ่ายจำเป็นอะไรบางอย่างครับ ที่ทำให้เราต้องใช้เงินก้อนเงินด่วนคำถามก็คือถ้าเกิดว่าเรามีความต้องการจะใช้เงินก้อนเงินด่วนแล้วเนี่ยเราจะไปหาแหล่งเงินก้อนจากไหนดี บางคนอาจจะนึกถึงพวกหนี้นอกระบบนะครับ เพราะว่าหนี้นอกระบบเนี่ยกู้ง่ายสบายๆครับ เคยติดแบ็คลิสต์หรือเคยเบี้ยวหนี้จากที่ไหนมาก็สามารถยืมหนี้นอกระบบได้นะครับสบายๆ แต่ผมต้องบอกทุกคนตรงนี้เลยนะครับว่าหนี้นอกระบบครับผมไม่อยากให้ทุกคนก้าวขาเข้ามาในวงจรนี้เลยนะ และที่น่ากลัวมากๆนะครับคือเรื่องการคิดอัตราดอกเบี้ยของเงินกู้นอกระบบครับ โดยส่วนมากนะครับเงินกู้นอกระบบเนี่ยเขาคิดอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 20% นะครับแต่ 20%นี้ไม่ใช่ต่อปีนะครับ 20% ต่อเดือน ไอ้ 20%ต่อเดือนเนี่ยครับหมายความว่าปีหนึ่งเราจะเสียดอกเบี้ยประมาณ 240% ต่อปีนะครับ โอ้โห ดอกเบี้ยอลังการมาก 240 เท่าของเงินต้นนะครับ ดังนั้นถ้าเมื่อใดก็ตามที่เราก้าวขาเข้ามาในวงจรหนี้นอกระบบแล้วครับ มันเป็นการยากมากๆที่เราจะออกจากวงจรนี้ได้ และชีวิตทางการเงินของเราเนี่ยก็อาจจะแย่ลงไปมากๆเลยนะครับ ดังนั้นก็อยากให้หลีกเลี่ยงมากๆ ดังนั้นวันนี้ครับผมเลยอยากจะมาแนะนำแอปพลิเคชันสำหรับกู้ยืมเงินออนไลน์ ย้ำช้าๆชัดๆว่าเป็นแอปเงินกู้ถูกกฎหมาย มีกฎหมายคุ้มครองดูแล มีธนาคารแห่งประเทศไทยกำกับดูแลทั้งหมดนะครับที่ผมจะมาแนะนำในคลิปนี้ จะมีแอปอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยครับ เริ่มจากแอปแรกนะครับคือ Line BK นะครับ Line BK เนี่ยหลายๆ คนก็คงจะเคยได้ยินชื่อคุ้นหูกันมาบ้างใช่ไหมครับ Line BK ครับเกิดจากการร่วมมือกันของบริษัทยักษ์ใหญ่ 2 บริษัทครับ นั่นคือบริษัท Line Corporation และธนาคารกสิกรไทยครับได้ร่วมมือกันจับมือกันออกธุรกรรมทางการเงินรูปแบบใหม่ที่เรียกว่า Line BK ขึ้นมาครับ ซึ่งก็ออก Product ออกมาเป็นวงเงินกู้พร้อมใช้นะครับให้ลูกค้ากู้ออกมานะครับสำหรับการอุปโภคบริโภคนะครับสำหรับค่าใช้จ่ายประจำวันในชีวิตนี่แหละครับและต้องบอกนะครับว่า Line BK มีธนาคารกสิกรไทยหรือว่า KBank นะครับคอย backup คอยดูแลเรื่องการทำธุรกรรมทางการเงินที่อยู่หลังบ้าน ดังนั้นปลอดภัยหายห่วงนะครับในการกู้ยืมเงินกับ Line BK นะครับสำหรับจุดเด่นของ Line BK นะครับเป็นวงเงินให้ยืมพร้อมใช้นะครับถ้าเกิดว่าไม่กดเงินออกมาเนี่ยก็ยังไม่มีดอกเบี้ยย้ำนะครับและสามารถผ่อนได้นานสูงสุดถึง 60 งวด หรือว่า 5 ปีนั่นเองครับอัตราดอกเบี้ยนะครับปกติเนี่ยคิดสูงสุดจะไม่เกิน 25% ต่อปีนะครับ และจุดเด่นสำคัญเลยนะครับ คือคนที่จะมากู้ Line BK เนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นพนักงานประจำนะครับสำหรับฟรีแลนซ์คนทำอาชีพอิสระ หรือเจ้าของธุรกิจเนี่ยก็สามารถกู้ยืมได้เช่นกันนะครับ เพราะ Line BK ครับเขาจะดู statement หรือ transaction การทำธุรกรรมของเราครับว่าเรามีเงินเข้าออกมากน้อยขนาดไหน และเขาก็จะประเมินออกมาเป็นวงเงินสินเชื่อให้เราไปกู้ยืมนะครับ ซึ่งวิธีการสมัคร Line BK นะครับรวมถึงรีวิวแบบเต็มเนี่ยผมเคยได้ทำไว้แล้วนะครับอย่างละเอียดเลยอยู่ในช่อง YouTube Channel เนี่ยแหละนะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับอยากลองสมัคร Line BK นะถ้าเกิดว่าฟังคลิปนี้จบแล้วนะครับและสนใจก็สามารถเข้าไปดูต่อกันได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์วิดีโอนะครับไว้ข้างล่างคอมเมนต์คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับสินเชื่อตัวที่2ครับคือสินเชื่อ Dolfin Money by kbank ครับต้องบอกว่านี่เป็นบริการทางการเงินรูปแบบใหม่ครับซึ่งเกิดจากการจับมือกันของบริษัทยักษ์ใหญ่ 2 บริษัทครับนั่นคือบริษัท Central JD FinTech แล้วก็ธนาคารกสิกรไทยอีกแล้วนะครับคือต้องบอกว่านะครับปกติเนี่ยแอป Dolfin ครับเป็นแอป e-wallet นะครับหรือแอปชำระค่าสินค้าและบริการออนไลน์ครับเพียงแต่ว่านะครับวันนี้ครับเขาได้เพิ่มบริการการทำธุรกรรมทางการเงินรูปแบบใหม่ เป็นวงเงินสินเชื่อออกมาครับให้ลูกค้าที่มีความต้องการในการใช้เงินก้อนเนี่ยสามารถกู้เงินออกไปใช้งานกันได้ครับซึ่งเหมือนเดิมครับว่าเราสามารถทำการกู้ยืมเงินเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับโดยใช้มือถือเพียงเครื่องเดียวผ่านแอป Dolfin นะครับสำหรับจุดเด่นของสินเชื่อ Dolfin Money by kbank นะครับเป็นวงเงินให้ยืมพร้อมใช้เหมือนกันเลยนะครับหมายความว่าถ้าไม่กดเงินออกมาเนี่ยก็จะยังไม่มีดอกเบี้ยนะครับอนุมัติไวครับเขาบอกว่าอนุมัติไวสุดเนี่ยภายใน 5 นาทีถ้าเอกสารต่างๆ ครบนะครับและอัตราดอกเบี้ยสูงสุดเนี่ยจะคิดไม่เกินร้อยละ 25%ต่อปีครับและที่สำคัญครับอาชีพอิสระเจ้าของกิจการก็สามารถกู้ได้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นแค่มนุษย์เงินเดือนเท่านั้นนะฮะซึ่งตรงนี้ครับผมเคยได้รีวิวแบบเต็มนะครับรวมถึงสอนวิธีการสมัครสินเชื่อ Dolfin Money by kbank ไว้แล้ว อย่างละเอียดเลยนะครับทำไว้อยู่ในช่อง YouTube Channel นี่แหละนะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับหลังจากชมคลิปวิดีโอนี้จบแล้วนะก็สามารถเข้าไปดูคลิปนั้นต่อได้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างคอมเมนต์วิดีโอนี้ด้วยนะครับและอันดับที่3นะครับคือสินเชื่อเงินด่วน Xpress Loan จากธนาคารกสิกรไทยครับอันนี้เป็นสินเชื่อส่วนบุคคลโดยตรงจากทางกสิกรไทยเลยนะครับคือเราสามารถไปกู้ยืมเงินออนไลน์นะครับผ่านทาง mobile application ของธนาคารกสิกรไทยได้หรือว่าแอป K Plus นั่นแหละนะครับการกู้ยืมเงินทั้งหมดครับรวมถึงการนำส่งเอกสารการรับวงเงินเนี่ยเราทำผ่าน mobile app ได้เลยนะครับสำหรับจุดเด่นของสินเชื่อเงินด่วน Xpress Loan ตัวนี้นะครับก็คือคนที่มีเงินเดือนเริ่มต้นแค่ 7,500 บาทเนี่ยก็สามารถสมัครได้แล้วนะครับแล้วก็สมัครง่ายครับใช้เอกสารน้อยไม่ต้องมีหลักทรัพย์ หรือไม่ต้องมีบุคคลมาค้ำประกันนะครับสามารถสมัครผ่านตัวเองได้โดยใช้แอป K Plus นะครับและเขาเคลมว่าอนุมัติเงินเร็วสุดภายใน 15 นาที ถ้าเอกสารครบนะครับและผมกระซิบนิดนึงนะครับว่าตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษครับดอกเบี้ยต่ำสุดเพียงแค่ 15% ต่อปีเท่านั้นเองนะครับสำหรับคนที่สมัครก่อนปลายปี 2564 นี้นะครับต้องบอกว่าดอกเบี้ย 15% สำหรับสินเชื่อส่วนบุคคลเนี่ยถือว่าถูกมากๆเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับและอยากไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับของสินเชื่อเงินด่วน Xpress Loan เนี่ยครับผมก็เคยทำรีวิวแบบเต็มพร้อมกับสอนสมัครแบบละเอียดมากๆแบบจับมือทำเลยว่างั้นนะครับอยู่ในช่อง YouTube Channel นี้แหละนะครับถ้าเกิดว่าใครฟังคลิปนี้จบแล้วสนใจอยากจะเริ่มต้นสมัครครับก็สามารถเข้าไปดูคลิปนั้นต่อได้นะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างคอมเมนต์วิดีโอนี้ด้วยนะครับและทั้งหมดนี้นะครับก็เป็น 3 แอปกู้เงินออนไลน์ถูกกฎหมายนะครับที่เราสามารถสมัครได้ด้วยตัวเองโดยใช้มือถือเพียงเครื่องเดียวนะครับย้ำตรงนี้อีกทีนะครับว่าแอปทั้งหมดครับเป็นแอปเงินกู้ถูกกฎหมายนะครับมีกฎหมายคุ้มครองดูแลผู้บริโภคอย่างเรานะครับรวมถึงการคิดดอกเบี้ยเนี่ยก็เป็นไปตามที่ทางธนาคารแห่งประเทศไทยกำหนดนะครับปลอดภัยหายห่วงนะคือผมจะย้ำตรงนี้ครับถึงแม้ว่าสินเชื่อบางตัวที่ผมแนะนำไปนะครับอาจจะบอกว่าอาชีพอิสระกู้ได้แต่ทีนี้บางทีครับทางธนาคารหรือว่าทางแอปนั้นๆครับเขาอาจมีการเรียกขอเอกสารเพิ่มเติมเรานะไม่ว่าจะเป็นเอกสารการทำธุรกิจหรือ statement รายได้หลักฐานรายได้อะไรต่างๆเพิ่มเติมครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถอัปโหลดเอกสารต่างๆผ่านทางช่องทาง mobile app นั้นๆได้เลยนะครับก็แล้วแต่เคส by case กันไปนะครับและมีอีกเรื่องที่หลายๆคนมักจะเข้าใจผิดนะครับซึ่งอยากจะเคลียร์กันตรงนี้เลยนะครับการที่เราติดเครดิตบูโรหรือมีประวัติการค้างชำระกับสถาบันการเงินอื่นๆเนี่ยครับมันจะทำให้เรากู้ผ่านได้ยากมากๆครับเพราะการกู้เงินผ่านแอปทั้ง3แอปที่ผมบอกมานี้นะครับมันเป็นแอปเงินกู้ที่ถูกกฎหมายเมื่อถูกกฎหมายครับมันก็จะต้องมีการตรวจสอบเครดิตบูโรตรวจสอบประวัติการชำระของเราเป็นปกติอยู่แล้วครับเป็นตาม process ปกติเลยดังนั้นถ้าเกิดว่าเรามีประวัติการค้างชำระหรือเคยมีแบ็คลิสต์เงี้ยครับเขาก็จะเจอและเขาก็อาจจะไม่อนุมัติวงเงินสินเชื่อให้กับเรานะครับและต้องบอกทุกคนตรงนี้นะครับว่าจริงๆผมก็ยังเชื่อเหมือนเดิมแหละครับว่าการที่เราไม่มีหนี้ไม่มีภาระเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดีที่สุดแหละครับแต่ว่าชีวิตของเราบางทีครับมันก็มีบางจังหวะบางช่วงเวลาที่เราต้องใช้เงินด่วนเงินก้อนใช่ไหมครับดังนั้นมันขึ้นอยู่กับผู้ใช้งานหรือว่า user อย่างเราเนี่ยครับที่จะต้องศึกษาทำความรู้จักแล้วก็เข้าใจสินเชื่อตัวนั้นๆรวมถึงบริหารจัดการเงินที่เรากู้มาอย่างดีวางแผนการชำระคืนให้อย่างถูกต้องและเหมาะสมนะครับถ้าทำได้แบบนี้นะผมเชื่อมากๆว่าสินเชื่อทุกตัวมีประโยชน์นะครับและที่สำคัญครับมีความจำเป็นที่จะใช้เงินถึงกู้นะครับไม่ควรกู้มาเล่นๆนะเพราะว่าเงินที่เราได้มาครับล้วนมีดอกเบี้ยแฝงอยู่เสมอนะครับดังนั้นนะครับก็อยากให้ระมัดระวังนะครับรวมถึงพิจารณาให้ถี่ถ้วนทุกครั้งก่อนตัดสินใจกู้ยืมสินเชื่ออะไรไปก็ตามนะครับขอบคุณมากๆนะครับที่อยู่กันมาจนถึงช่วงท้ายคลิปวิดีโอนี้นะครับหวังว่าจะได้ความรู้ได้ข้อมูลดีๆกันไปนะครับในคลิปหน้าครับผมจะเอาคอนเทนต์ความรู้เอา Product สินเชื่ออะไรมารีวิวมาเล่าให้ทุกคนฟังกันอีกเนี่ยก็ต้องอย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมวิน Guru Living ครับสวัสดีครับ